สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ 20 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากปู่บึงกาฬนะคะ ในคลิปนี้นะคะ สิเป็นเลขลาวพัฒนาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ตัวเลขลาวพัฒนาของปู่บึงกาฬค่ะ สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ มื้อนี้นะคะแอดมีแนวทางตัวเลขลาวพัฒนานะคะ จากปู่บึงกาฬมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของปู่บึงกาฬนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ช่วงแลงนี้นะคะ ตัวเลขของปู่มี 747 102 แล้วก็ 66 เด้อพี่น้องเด้อ 747 102 แล้วก็ 66 นะคะ แต่ว่าความฝันของปู่นะคะ ปู่บ่ได้เว้าสู่ฟังนะคะ ลาวให้แต่แนวทางตัวเลขมานะคะ พี่น้องคะ ก็อย่าลืมตัดเลนพร้อมนะคะ สำหรับตัวเลข 3 ตัวนะคะ 747 102 แล้วก็ 66 นะคะ พี่น้องคะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ของปู่บึงกาฬนะคะเด้อ จังใดก็พิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวนะคะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทาง สำหรับแนวทางเพื่อนบ้านนะคะ ลาวพัฒนานะคะ พี่น้องคะ 747 102 แล้วก็ 66 มี 3 คู่ส่ำนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแนวทางของปู่บึงกาฬนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมตัดเลนพร้อมนะคะ เลข 3 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ 747 102 แล้วก็ 66 นะคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะ พี่น้องคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆ ตัวนะคะ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่บึงกาฬค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ บ่ว่าสิเป็นแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนานะคะ หรือว่าแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ